ประธานพูโลระบุไม่มีความเป็นมืออาชีพ นายกัสตูรีมาโกตาประธานกลุ่มพูโล เอ็ม เค พี ได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวกัสตูรีมาโกตาด้วยภาษามลายูว่าตนและครอบครัวขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ห้าง big c ปัตตานีแต่ไม่อยากชี้นิ้วไปที่กลุ่มใดว่าเป็นผู้ก่อเหตุทั้งนี้กัสตูรีได้กล่าวขอให้ยุติการโจมตีฝ่ายใดหรือกลุ่มที่ไม่ใช่มลายูเพราะคนมลายูไม่มีใบอนุญาตให้โจมตีฝ่ายอื่น นายกัสตูรีกล่าวด้วยว่าขอให้ปฏิบัติการในการต่อสู้ด้วยความเป็นมืออาชีพไม่การพุ่งเป้าไปที่เจ้าอาณานิคม และกล่าวด้วยว่าควรตระหนักว่าการต่อสู้ของเรามาจากประชาชน และการต่อสู้จะไม่ประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน หรือปฏิบัตินอกแนวทางที่ประชาชนต้องการ พร้อมทั้งได้กล่าวถึงรัฐบาลไทยว่าถึงเวลาแล้วพร้อมทั้งได้กล่าวถึงรัฐบาลไทยว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องคืนสิทธิความเป็นเจ้าของให้กับชาวปาตานี